สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุดเลขดัง 10 ชุดนะครับ ชุดสรุปเลขดัง 10 ชุดที่เลขดัง แล้วก็มาวิเคราะห์ เลขดังตลอด 25 ปี ชุดเลขดัง 10 ชุดนี้ไม่เคยออกวันจันทร์นะครับ เพราะว่าวันจันทร์ตรงกับวันที่ 1 กันยายน 68 ครับ ตัวเลข 10 ชุดนี้มาดูกันว่า 10 ชุดมีตัวไหนบ้าง และตัวไหนที่ไม่เคยออกวันจันทร์เลยนะครับ ตลอด 25 ปีเลยครับ ตัวไหนที่ไม่เคยออก ก็ไม่ต้องซื้อครับ ตัวที่ไม่เคยออกก็ไม่ออกเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็น แนวทางทั้งนั้นที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกและก็ FC ทางช่องนะครับ ถ้าบางที ถ้าเรารู้ว่าตัวไม่ออกบางทีเราซื้อลอตเตอรี่เราก็อาจจะซื้อน้อยน้อยลงก็ได้ครับ มันก็จะไม่เป็นการสิ้นเปลืองของการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ไปซื้อตัวที่เคยออกนะครับ ส่วนใหญ่ตัวที่เคยออกก็ออกเหมือนเดิมนั่นแหละครับ ก็ ผมรัน พนมไพรก็เก็บสถิติมาตลอด 25 25 26 ปีนะครับ มาดูกันนะครับว่า 1 กันยายน 68 ตรงกับวันจันทร์ชุดเลขดังดัง 10 ชุด ตัวไหนที่ไม่เคยออกวันจันทร์ แล้วรู้แล้วชุดเลขดัง 10 ชุดมีตัวไหนบ้างมาดูกันครับ ชุดเลขดังอันดับหนึ่งนะครับ เป็น 28 นะครับ ลอตเตอรี่หายากเป็น 28 ต่อมาก็เป็น 57 นะครับ อันดับ 2 อันดับ 3 73 นะครับ อันดับ 4 คือ 58 นะครับ อันดับ 5 คือ 93 ครับ เลขดังอันดับ 6 คือ 49 อันดับ 7 คือ 61 อันดับ 8 คือ 83 อันดับ 9 คือ 29 นะครับ อันดับ 10 คือ 32 นะครับ เพื่อนสมาชิกก็ดูนะครับว่า อันดับ 1 28 นะครับ 28 ตลอด 25 ปี ไม่เคยออกวันจันทร์เลยนะครับ ไม่เคยออกวันจันทร์แม้แต่ครั้งเดียวนะครับ ไปดูสถิติย้อนหลังนะครับ วันจันทร์นะครับ ไม่ตัวเลขไม่เคยออก 28 หรือ 82 ไม่เคยออกเลยนะครับ ก็มารอดูกันนะครับ ว่าตัวแนวทางที่ผมให้มันจะ แม่นไหม วันจันทร์ไม่เคยออก 2882 เลยนะครับ ส่วน 57เคยออกนะครับ 57 เคยออก 73 เคยออกนะครับ วันจันทร์ แล้วก็ 58 ไม่เคยออกวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ไม่เคยออก 58 แต่ออก 85 นะครับนะฮะ รายละเอียดผมขนาดนั้นเลยนะครับ ไม่เคยออก 58 แต่เคยออก 85 นะครับ วันจันทร์นะครับ ส่วน 93 เคยออกนะครับ 93 เคยออก 49 เคยออก 61 61 ไม่เคยออกวันจันทร์เลยนะครับ 61 ไม่เคยออกวันจันทร์ 83 เคยออก 29 เคยออก 32 เคยออกนะครับ วันจันทร์นะครับ เพื่อนสมาชิกก็ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ตัวไหนไม่เคยออก ผมก็จะกากบาทไว้นะครับ เราก็จะไม่ได้เป็นการสิ้นเปลืองในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ตัวไหนไม่เคยออกเราก็ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ก็ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางดีๆทั้งนั้นที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ ส่วนเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนะครับ 2 ทุ่มครึ่งก็น่าเสียดายนะครับ สายด่วนฝั่งโขงนะครับ สายด่วนฝั่งโขงเมื่อคืนเราผิด 2 ตัวนะครับ หลักพันถูกนะครับ หลักหน่วยถูกนะครับ ผมให้ 1931 นะครับ ตัวเลขออก 1541 นะครับ ก็ตัวเลขไม่เข้าเราก็ว่าไม่เข้านะครับ ส่วนรอบวันที่ 25 เราเข้า 85 เราก็ว่าเข้า 85 นะครับ ส่วนรอบวันที่ 25 เราผิดตัวเดียวไม่งั้นก็ 4 ตัวแตกนะครับ ส่วนรอบนี้ผิด 2 ตัวนะครับ ผิดเราก็ว่าผิดครับ ไม่เข้าก็คือว่าไม่เข้า แต่ส่วนหลักพันกับหลักหน่วยเข้าเป๊ะนะครับ ผมให้ 1934 ตัวเลขออก 1541 ครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกนะครับ เราทำตัวเลขไม่เข้าเราก็ว่าไม่เข้านะครับ ส่วนวันที่ 29 นะครับ วันศุกร์นะครับ 29 เดี๋ยวสายด่วนฝั่งโขงเราก็เดี๋ยวนำแนวทางดีมาให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องอีกนะครับ เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เลขดัง 10 ชุดที่ไม่เคยออกวันจันทร์นะครับที่กากบาทไว้ไม่เคยออกวันจันทร์ ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางดีๆนะที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมรัน พนมไพรก็ฝากแนวทางตัวเลขที่ไม่เคยออกวันจันทร์แล้วก็เป็นชุดเลขดัง 10 ชุด มาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ ส่วนเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องอยากทราบข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเลขหรือแนวทางก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากทราบเรื่องอะไรเดี๋ยวผมดูคอมเมนต์เดี๋ยวผมลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องให้ได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็ฝากชุดแนวทางที่ไม่เคยออกวันจันทร์ และก็ชุดเลขดัง 10 ชุด มาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ